สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสตาร์ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำงานกับสตาร์นะคะ วันนี้สตาร์มีลูกค้าแบบว่านอกสถานที่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ เดี๋ยวขับรถไปหาลูกค้ากันด้วยนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง เดี๋ยวลองโทรหาคุณสามีแป๊บหนึ่ง
Hello.
Hi, I'm leaving now.
Okay then, everything all right?
Yeah.
Okay, where are you? Is that you on the drive?
Yeah.
Okay, what, just driving out?
Yeah.
I see, okay, yeah, all right, okay. Well, um, okay. Uh, all right, well, so I'll have to, I'll work something out with my car for the M O T, doesn't matter if you're not back, but let me know if you are going to be back.
Okay, I'll try to get back uh, if I can, but I'll let you know.
Okay, darling. All right then. I'll see you later on then.
Okay then, bye bye.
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 ตอนนี้นะคะก็ทำผมลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สตาร์ก็ เอาบรรยากาศข้างทางมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนเย็นสตาร์จะทำอะไรต่อนะคะ ที่บ้านวันนี้ก็อากาศหนาวนะคะ แล้วก็นี่คือวิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ สตาร์ไปตัดผมให้ลูกค้ามาแล้วก็ได้ขนมไทยมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ รถ <laughs> ไม่โอเคมากๆเนาะวันนี้ เพราะว่า ก่อนจะไปเนี่ยก็จะ อ่าระบายนิดนึงนะคะ พอดีว่ารถนะเนี่ยไฟมัน engine light มันเตือนมานะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเนาะ แบบแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องเรียกช่างส่วนตัวนะคะ มาดูให้ แล้วก็ โอเค ตอนนี้ก็ขับได้ปกติ แต่ก็เดี๋ยวต้องไป ไปดูว่า ไฟที่ขึ้นเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ เพราะว่าแอบกังวลต้องเอาไปซ่อมนั่นแหละ แล้วก็ ไม่แน่ใจตอนนี้ต้องใช้แอป แอปตัวหนึ่งนะคะ ที่ไว้ดูความร้อนความ คือจริงๆอ่ะมัน มันคูลนะ รถ คันนี้มันไม่ได้แบบโอเวอร์ เขาเรียกอะไร overheat นะ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเย็นอากาศหนาวแล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูว่าแอปที่ใช้ เป็นแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ มันจะมีตัว plug in นะคะ แล้วก็ plug ดูว่าใน engine เนี่ยมันมีอะไรเสียอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเราจะถ่ายรูปให้ดูเนาะว่า มันเป็นยังไง เออ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ระบบนี้มันก็ค่อนข้างฉลาดนะคะ พลักเข้าไปใน ตัวรถนะคะ ไม่ตัวรถเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ มันก็จะโชว์ แล้วก็โหลดแอปมา แล้วมันก็จะโชว์ว่า รถเราอ่ะ มันจะมีโค้ดมาให้ โค้ดแบบเนี้ย มันอะไรมันเสียอะไรประมาณเนี้ย ค่อนข้างที่จะฉลาดเลยทีเดียวนะคะ ก็ เออ ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แล้วหลังจากที่มีตัวนี้นะคะ ก็อุ่นใจอยู่ แต่ที่ไฟมันขึ้นเนาะ ก็ยังไงต้องเอาไปให้การาดดูละ ต้อง ต้องเอาไปให้ที่ศูนย์ดูว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค นี่ก็คือหนึ่งวันไปทำงานแล้วกลับมาไปทำผมลูกค้านะคะ แล้วกลับมาก็มารับลูกที่โรงเรียนต่อนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
Okay, so first we need to set it up. Um, So. So we're gonna lay down some leaves. Put that there. And then we need some egg boxes. Got any?
It's in here.
I know, but yeah. So I'm gonna need a... Do you have any tongs I can use? Oh, hey, jingle bell.
Look, it's gonna jump out. Look, it's gonna jump out. You need to put the lid on. It will jump out straight away.
Which one has jumped out?
Not yet, but it will in a minute.
Why are they so much smaller?
Look.
I, I don't know.
Look, yeah. See? Told you. What did he do? He put the Xbox in it. Look.
Why are they so small? Can you...
Oh,
Jeez.
there, look. Here, here, here.
Can you open it for me?
How?
Like that.
Can't do it.
Pull it. Yeah.
You're supposed to put the thing in first, right?
Mm-hmm.
You put the Xbox in.
But I'm trying to do that.
Just grab it and put it in quick.
It's not gonna fit in there, that's why.
Or you need to cut it first.
Yeah, that's why.
Last time that you make it look one under there. Look, a few there, look. You shake it in first. What are you gonna do?
Can you open it again?
This one. เตียรู้หรือเปล่าเขาเรียกตั๊กแตนนั่นตัวน้องอยู่นู่นตัวนึง นี่ <laughs> Jump everywhere. Leah, what are you doing, darling?
On her screen, I think.
Pardon?
On her screen.
Is she allowed?
Well, she turned the light off.
What tea would you like? มาทำชากันนะคะ แล้วก็ ใส่ชาใส่น้ำแล้วก็ใส่นมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล ก็เดี๋ยวมาดู English Tea ทำแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็สตาร์ก็จะเอาชาผลไม้ ก็จะ ทำชา กับน้ำร้อนนะคะ วันนี้ก็จะมี ตัวนี้นะคะ ชาร้อนก็ได้ชาเย็นก็ได้ ตอนนี้เป็น fruit tea นะคะ เป็น อ่า rose lemonade นะคะ ตัวนี้ Rose lemonade หอมมากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ดี แช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาถุงชาออก แล้วก็ใส่นม ง่ายมากๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นชาผลไม้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่นมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง วิถีเวลาอยู่ต่างประเทศเมืองหนาวก็จะมี การดื่มชานะคะ ทำให้ร่างกายมันอุ่นนั่นเอง แบบนี้นะคะ เราก็เติมนมลงไป นี่คือ English Tea นะคะ ง่ายมากๆ นี่ก็ Take your tea.